สวัสดีครับ วันนี้ทางผมเองได้รับท่อนพันธุ์หญ้านะครับ เป็นหญ้าเนเปีย ด่างนะครับ คือตัวนี้จะเป็นใบด่างนะครับ เมื่อได้รับจากพี่สามารถมานะครับ คือทางพี่สามารถได้จัดส่งมาให้นะครับ ก็ใส่ในถุงมาแบบนี้เลยนะครับ ผมเองก็ถือโอกาสบ่มไปในตัว เนื่องจากว่า ระยะนี้นะครับ ทางจังหวัดสกลนครเนี่ย สภาพอากาศยังค่อนข้างหนาวนะครับ เมื่ออยู่ในถุงแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นการบ่มนะครับบ่มหรือว่าอบท่อนพันธุ์นะครับ ไปในตัวเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เห็นไหมครับ รากก็แตกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะดูใบบางส่วนว่าที่มันแตกมาใหม่เนี่ยมันจะเริ่มด่างบ้างหรือยังนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะครับ จะเห็นว่าใบมันด่างนะครับ ที่สามารถจัดส่งมาให้นะครับตัวนี้ เนื่องจากทางพี่สามารถเนี่ยท่านเล่นไม้ด่างโดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงมันแตกขึ้นมาใหม่แล้วจะถ่ายให้เพื่อนๆชมอีกรอบหนึ่งนะครับ อาจจะ ใส่คลิปหรือว่ารูปที่เป็นต้นแม่นะครับ จากพี่สามารถเพิ่มเติมลงไป เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ได้ตัดต่ออาจจะถ่ายเฉพาะ ส่วนนี้ให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะครับ สำหรับชุดนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจอาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่า ทางผมเองก็เพิ่งได้รับมานะครับ ทางพี่สามารถให้มานะครับ ค่อนข้างสวย ถือว่าเป็นหญ้าที่ สามารถนำมาให้สัตว์กินได้ปกตินะครับ แต่ว่ามันจะเป็นใบด่างเท่านั้นเองนะครับ